ไปตอแหลกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปถ่ายกี้ซดโอบโซ้ยที่สมุยกัน เราก็เลยขอตามแม่ไปด้วย อีปอเหมือนพนักงานไอทีงง เหมือนพนักงานไอทีที่เป็นตุ๊ดอีกทีหนึ่ง
คุณเอาหยิบอะไรเยอะแยะเนี่ย
อันเนี้ยหน้าปลา อีคนถ่ายนะ แม่แรงมาก เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอห้องแบบนี้ มันไม่แรงไปหรอ ที่สุดของที่สุดของเหลือขอ หน้าลอยมากเลยนะคะลูกค้า ว้ายเหลือขอ EP นี้นะคะ เราจะไปเกาหลีค่ะ ล้อเล่นค่ะ ไม่มีปัญญาค่ะ วันนี้เราจะไปถ่ายกี้ซดโอบโซ้ยที่สมุยกัน เราก็เลยขอตามแม่ไปด้วย วันนี้ก็คือเป็นโรงแรมที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดในชีวิตที่เคยได้พักมาแล้วมั้ง
ที่ไม่มีทางได้ไปเอง
ที่ไม่มีทางได้ไปเองต่อให้ใช้เงินเดือนของเราทั้งเดือนแล้วก็ไม่มีปัญญาจ่ายที่พักวันนี้เอง แต่ตอนนี้ก็คือรออีตัวนัดก่อนอีตัวทำ breakdown กองเนี่ย คืออีพี่มิวเขาจะเป็นคนชอบนัด breakdown กองให้คุณโอปอมาเช้ากว่าตัวเอง ไปรอดูกันค่ะ มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวา
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ นัดกองตี 5ขึ้นหน้าประมาณไหนอ่ะ
ไหนดูแมสตอนเช้าเลยดิ เออยังสะอาดอยู่
เออ
แม่ใหญ่มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะแม
สวย่มากตื่นเช้ายังสวยเลย
ไม่มีความจริงใจเลยอะ กลุ่มนี้มันทำงานตั้งแต่น้องอ๋องตื่นเลยเหรอะคะ
วันนี้คุยกันว่าเดี๋ยวพี่มิวพี่ปอแม่กี้มาถึงอ่ะใครจะเป็นเจ้าสาวแห่งรันเวย์
ใครจะไปสู้น้องมิวได้ตกลงอีเอ๋อยู่รายการนี้ปะลูก
อยู่
แต่ตอนนี้แม่หิวมากเลยอ่ะ
แม่อยากได้กินข้าวต้มมัดแล้วรอแป๊บนึง
เออเดี๋ยว
เหมือนลิซ่าแบ็คพิงเลย อีปอเหมือนพนักงานไอทีงง เหมือนพนักงานไอทีที่เป็นตุ๊ดอีกทีหนึ่ง ตื่นเต้นมาก เกิดมาไม่เคยนั่งเราบางกอกแอร์เวย์หรอกนะ
เป็นเรานี่นั่งเป็นคอกมา
เคยนั่งเป็นคอกแทนเพราะเป็นวัวลาน
คุณอ๋องหยิบอะไรเยอะแยะเนี่ย
ใส่กระเป๋าไปกินที่สมุย
ส่วนตัว
ไม่ได้ถ่ายตลอดเวลา แต่กล้องเหลือขอถ่ายตลอดเวลาเพราะอะไร
เราไม่มีกล้องที่ถ่ายตลอดอย่างนี้บ้างหรอ
ถึงจุดหมายแล้วกลับมาโพสหน่อยนะคะ
ไปตอแหลกันค่ะเพื่อนๆ เราจะกำลังจะไปขึ้นเครื่องกันนะคะ นี่
จริงก็เดี๋ยวต่อก็หาว่าเหวี่ยงกล้องอีก
ทำไมใครตัด ฉันจะถึงเบี่ยงอย่างนี้ เธอต้องตัดให้ได้ เธอเก่งจริง เธอเก่งจริง เธอก็ต้องตัดให้มันได้ เพราะนี่มันคืออาชีพของเธอ
เจอกันที่สมุยเลยแล้วกันนะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเพี้ยนเพี้ยนตอนนี้เราถึงสมุยแล้ว
อีโดดันทุลังจะถ่ายมาก มือเดียวเข็นเวอร์ มาค่ะน้องอ๋อง
แล้วเมลนั่งตักแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ย
นี่ตัวจริง
นี่ ตัวจริง
นั่งเฉยๆมิว
โคอตัวจริงอยู่ข้างหน้าแล้ว ตาโขบางปอซีฟู้ดทำไมถึงเลือกร้านนี้นะอ๋อง
เพราะว่าฉันน่ะนึกไม่ออกเพราะฉันก็ไม่ใช่คนสมุยไงฉันก็เลย search แล้วอะไรอร่อยเขาก็บอกว่ามีร้านนี้เขารีบปิด job เขาได้กินแบบว่าอย่างเต็มที่
ถอดเท้าแล้วจ้า
ถอดรองเท้าแล้วเหรอถอดรองเท้าแล้วเหรอแม่
ดีนะที่แม่ทำเล็บมา พออาหารอร่อยมันอยากผ่อนคลาย
ไหนถอดบ้างแต่ว่าอายเล็บจังเลยวันเนี้ย
เล็บเป็นเพชรงงมากมาทะเลงงมาก
อุ้ยปังมากชายใบมากแล้วก็ไดมอนด์
ไม่แล้วถ่ายตีน
อร่อยจนปล่อยตีนนะลูก
ว้าว
ใส่บ่ายอีเป้าใส่
เอาน้ำยำ
อ่ะแป๊บนึงนะคะ
สั้น
มันแกะไม่ได้
มันแก่ได้ปอม มึงแก่ใส่เพื่อนมาตั้งหลายคน
กินยังไงให้ตัวเองไม่เลอะคนอื่นอ่ะเขาหักปูอ่ะเขาก็ต้องหักเข้าตัวใช่ไหมเพื่อให้เลอะก็เลอะตัวเองอีปอมหักนี้ ร้านนี้อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากไม่ไหว
อยากมาทุกวัน น่ารักมาก
อยากอาบน้ำน้ำปูเต็มตัวเลย
น้องชอบอะไร กูว่ามึงชอบปูแหละเดี๋ยวกูตอบให้เพราะมึงกินไปเยอะเลย
เอาไปดิเอาไปดิ
โอ้งั้นจะกินเงินไม่ต้องกินเพิ่มแล้ว
อันเนี้ยหน้าปลาอีคนถ่ายนะ
นี่น่าสวย แต่มืดบ้านน่ารักนาย ไอ้นาย
ไอ้นาย อย่าทีมงานเข้าข้างในก็ได้ อย่าให้แม่นั่งไปแต่แผลเก็บวิวสรุปตกนะแม่ตกรถนะเราจะข้ามไปที่พักแล้วนะคะแม่เหมือนคุณนายกำลังจะเข้าเมืองไปเดินห้าง
จะเข้าเมืองก็ต้องแต่งตัวให้เต็มที่นะแต่ไม่มีรถส่วนตัวต้องนั่ง
ทริปนี้นะคะเรามาพักกันที่เคฟานนะคะ ซึ่งการบริการเคฟานดีมากเพราะว่าอะไรมี welcome drink อีกแล้วนะคะ ชิมโชว์คุณผู้ชมหน่อยสิ ตอนนี้นะคะทริปนี้อ่องได้นอนคู่กับเอกแล้วนะคะอ่องเอกคู่รักชาวจีน เรามาดูกันว่าแม่เปิดห้องอะไรไว้ให้พวกเรา แล้วเฉลยเป็นห้องน้ำนะ เดี๋ยวไปดูนะคะ อันนี้ก็คือห้องพักของเรานะคะ แม่แรงมาก เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอห้องอะไรแบบนี้
ว้าวมาก
มันไม่แรงไปหรอ
ว้าวมากน้องอ๋องน้องอ๋องน้องชุดว่ายน้ำแล้ว
ทำไงดีอ่ะ ฉันอยากจะบวชให้คุณโอปอปุกกี้อ่ะ นี่แล้วห้องนอนอ่ะ ขอดูวิวห้องนอนหน่อยสิ มันจะแบบว่า feel แบบ โอ้แม่เหลือขอเทปนี้คือที่สุด ที่สุดของที่สุดของเหลือขอ ไม่เคยสงสัยเหลือขอใช้แต้มบุญอันนี้หมดแล้วแหละ ต่อไปนี้ก็คงจะไม่ได้อะไรแบบนี้แล้วนะ จะเล่าให้ฟังห้องทีมงานเขาก็มีมาให้ทั้งหมด 3 ห้องแหละ ใครจะนอนคู่ใครฉันก็นอนคู่กับพี่เอ๋มิวกับปอมอ่ะและอีมิวมันก็ถามฉันว่าเธอจะเอาห้อง 19 หรือเธอจะเอาห้อง 15 ตอนแรกฉันก็บอกว่าเอาห้องไหนก็ได้มันก็คงเหมือนกันละมั้งนอนได้หมดแหละ คือฉันติดอย่างเดียวว่าฉันอยากได้เตียงแบบเตียงใหญ่ๆเพราะฉันตัวใหญ่ อุ๊ยห้อง 19 มันคือห้องแบบมันคือห้องเดียวกับคุณโอปอปุกกี้ ฉันก็เลยบอกว่าเออฉันเอาห้องนี้ก็ได้อีพี่มันก็แบบว่าเออก็เอาเหอะกูอ่ะมันเป็นทีมงานชั้นต่ำกูมันไม่มีโอกาสนอนอะไรแบบพวกมึงหรอกตัดพอกูตอนนี้ก็คือกำลังพาทัวร์ห้องแม่กันอยู่ เข้าห้องแม่ อย่าเหมือนโจรเลยอ่ะ ดูห้องแม่ ดูห้องแม่ปังมาก
ปังมาก
ดูนี่ดูสระว่ายน้ำ
หูยปังมาก
ปังมากหรือคืนนี้เราก็นอนกับแม่เรามอมแม่ให้หลับ
จริง
แล้วก็นอนกับแม่
เพื่อนๆมาเที่ยวบ้านปอกับกี้สิคะอันนี้เป็นบ้านตากอากาศที่
พอดีสามีขับรถออกไปขับเรือออกไปพอดีเลย
นั่นน่ะที่ขึ้นเรือไปคือพี่กอล์ฟ
แล้วก็ออกมาตากผ้าตรงนี้เนาะเอาเราซัก
เนี่ย
แม่ตัก
ผ้า
คนรวยเขาไม่คิดเรื่องตากผ้ากับกี้
ผ้า <laughs> เป็นแม่บ้านเหรอแม่
เนี่ยแม่ซื้อว่ายน้ำมาอุ้ยแม่ตรงนี้เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันตรงนี้
ร้อนร้อนร้อนสิ
เป็นมุมที่ดีมากในการถ่ายรูปเนาะเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้กัน
แม่ร้อน
ใช่ใช่
แล้วด้านนั้นนะคะ เป็นบ้านที่พี่กี้ได้ซื้อเอาไว้แล้วก็ สร้างง่ายๆ
ใช
ส่ร้างอยู่ง่ายๆแบบไม่ได้อะไรมาก
ก็ดูเป็นเล็กๆ
โอ้โห สนามบินเหรอแม่
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
หนูกับอ๋องบอกว่าจะมอมแม่ให้เมาแล้วหนูจะแอบนอน
หนูจะขืนใจแม่ ไม่แล้วตอนมอมแม่ให้มาหนูเอาแม่ไปนอนไหนอะ ข้างถนนเลยเหรอ ก็แลกห้องดีๆกันก็ได้ ไม่แล้วเหตุผลคือตายด้วยเหตุผลเพราะน้องจะนอนห้องแล้วคือตายตรงไหน
อย่าอุ้มแม่มาใส่อ่างไว้
อยู่ในน่ะหน้าจมน้ำอยู่หน้าจมน้ำเลยนะ คือแบบตรงสันทรายอ่ะ
แล้วมันไม่ได้สติจริงนะ
ห้องพวกเธอเป็นยังไง
อย่าให้อยู่ในฟุต
หรอ
ที่สุดเหมือนกัน
เธอไปเดินดูห้องฉันสิเมื่อกี้ฉันเล่าเรื่องที่พี่มิวมันตัดพอพวกฉันว่าเออกูอ่ะมันชั้นต่ำ
เฮ้ยเหมือนกันเลยห้องน้ำเหมือนกันเลย
เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าแค่วิว
เออวิวอันนี้วิว ocean รั้วใหญ่ใช่ป่ะมีสองบ้านแล้วก็มันจะมีมุมที่แบบว่าแบบปาร์ตี้ด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออห้องคุณโอปอล38,000รั้วบ้านฉันอ่ะ
เอาใหม่
72,000
ฮะ
เนี่ยเธอก็อยู่ชนชั้นสูงเธอจะมาตัดพ้ออะไร
เออห้องเธอแพงกว่าฉันดิห้องคุณปอ38,000ห้องฉันก็น่าจะ30,000 ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปต่อกันที่ routing การล่องเรือยอชต์ยามเย็นชมพระอาทิตย์ตก แต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปดูกันว่ากระเทยเนี่ยมันแต่งหน้าเปลี่ยนชุดยังไง ขอดูหน่อยเซลุกไปล่องเรือยอชต์ของน้องมิวและน้องปอม ว้าวเนี่ยเหรอ ลุกไปล่องเรือยอชต์อ่ะ
เอามาก่อนเอามาก่อน
รู้หรือเปล่าว่าเปลี่ยน routing เป็นเรือหางยาวแล้วนะ บ้านเธอมันก็เลิศนะ ใหญ่กว่าบ้านฉันอีกสระว่ายน้ำอ่ะ แม่สระว่ายน้ำบ้านมันโอลิมปิกจริง พวกเราอ่ะ มันอีพวกทีมงานมันจะแต่งตัวแรงกันไปทำไม
มันไม่มาแล้วได้อีกแล้วไม่มีปัญญาแล้ว มันต้องอย่างน้อยภาพนิ่งหนึ่งรูปไม่ดีกูก้าวอย่างนี้เบอร์อย่างนี้กูก็อารมณ์เหมือนกันเพราะมันไม่ได้อ่ะ
ไหนน้องปอมว้าว เธอเหมือนคู่รักเกย์อ่ะพอเธอแบบนอนห้องเดียวกันน่ะ
เธอเหมือนผัวเมียกันกับพี่เอ๋
เลยทุกคนแต่งตัวดีแล้วฉัน
ฉันมีเสื้อแบบที่มึงใส่ได้อ่ะ
ไหนมาดูดิ มึงกูใส่แล้วเขาจะไม่เรียกกูไปทาสีเรือหรอ
โอ้ยมึงใส่แล้วมึงแพ้
แต่ว่า
แบบแฟชั่นเห็นไหมมันน่ารักพอกางเกงมาหายเข้าไปในเสื้อนิดนึงมันก็จะดูกางเกงเราจะสั้นไงเราจะดู oversize ตัวใหญ่กว่าเดิม10 โล
ไอ้ total look ได้ ขอกูเห็นมึงแล้วกูอยากดูดวง
ดูไพ่นะ
ดูไพ่ไพ่ไม่ใช่ไพ่ถ้าดูไพ่ดูอีปอมเพราะอีปอมเป็นไพ่ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปถ่ายซีนล่องเรือยอชต์นะคะ
เป็นยอชต์ยงศิลป์
เป็นยอชต์ยงศิลป์นะคะ
โอ้ยที่ถึงยอชต์ยงศิลป์
แต่ว่าเรือที่เนี่ยเขามีหลาย routing มีแบบล่องไปเกาะ แต่ว่าวันนี้ของพวกเรากี้สดจะเป็นแค่ล่องรอบๆโรงแรม
ไปดู
พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ซึ่งต้องนั่งรอถึงเช้านะคะ
ดูไม่ออกเลย
ไม่เห็นบ้าน
แม่ต้องเดินตรงกลางปะต้องขึ้นไปหน่อย
ธรรมเนียมก่อนไป
ถ้าว่าเหมือนร้านนวด
อ้าวสวยอยู่นะแม่
คุณโออยู่ด้วยเหรอคะ คุณโอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเหรอคะตามไม่สู้แสงอะไรขนาดนั้น
ขึ้นหน้าเตรียมพร้อม
แม่นกน้อยคะ
น้องนักแสดง
เดี๋ยวต้องแวะโชว์ตรงฝั่งนู้นอีก
ฝั่ง
ขึ้นโชว์ตรงวัดท่าวัด
แม่อยากนั่งเรือประมงเหรอ
แม่อยากตกหมึก
เอาเขียว
เอา
ใช่เห็นไหมคะ
ปล่อยพี่เขาลงเลยค่ะ แต่ปอขอไปล่องเรือกับพวกเรานะคะ
เนื้อ
สำหรับทีมงานขอบคุณนะคะ
แต่เราจะบอกว่าเราเคยมาพักที่เคปปา
เป็นไงบ้างแม่
อาหารไทยเขาเลิศ ready นะคะ
แม่จะเหลืออะไร
เป็นส้มตำ
แม่ช้าแต่ว่า
เด็กแต่เช้า ขอแม่กินน้ ใส่เกรดดีกว่า
ไม่ถึงอ่องหรอก
หนูทำใจมาแล้วหนูกินแซนด์วิชให้หมดเลย
จุดวายแม่ได้ไหม
ผัดไทยมาเล่นกับเพื่อนอยู่
อ๋อผิดเหมือนผิดครับ
แต่ไม่มีคนเห็นหรอก
แต่เราก็ไม่เล่นอะไรนะคะเรา
มีเงินตำรวจเมื่อกี้
ผัดไทยยังร้อนอยู่เลยขอกินผัดไทยหน่อยนะ
เอาไหม
วายแม่ให้ด้วย
ใช่เหลือของอ่ะ
เฮ้ย
มี sparkling wine ด้วยนะลูกแล้วก็ผลไม้
ขอบคุณ ค่ะ ไม่คิดว่าแม่จะให้ส้มตำ
แต่ผลไม้แม่ให้อลินอลันแม่รู้ว่าหนูอยากกิน
แม่ส้มตำแม่อิ่มหรือยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันถามเหมือนมีมิตร
แม่อิ่มหรือยังพวกหนูทนได้
ไม่เอาดีๆ
แม่เอามังคุดกลับให้อลินอลัน
เป็นกะหรี่ใช่
เอาไปฝากลูกกับแม่
อุ้ยคุณแบงค์ยังอยู่ อีกอาทิตย์นึงเรากลับเนาะพวกโปโตมาอย่างยากลำบาก
อ๋องมิวแม่เห็นนะ เหมือนซองแก้วอ่ะ
เดี๋ยวกินในขวดได้
ขอยกในขวดไปเลยค่ะรีบเติมเลยหย่องแกกระโดด
กลับมาเพื่อจะข้ามฟากกลับโรงแรมแล้วนะคะแต่
ยังไม่กลับ
ทำไม ยังไม่กลับเลี้ยวซ้ายค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือเขาเดินกลับใช่ไหม
แต่ว่ามันแบบว่า
มันก็ไม่ได้ลึกมากใช่ปะ
มันไม่ลึกมากแต่ว่ามันเป็นหินถ้ามึงเดินมึงจะแบบว่า
แล้วถ้าสมมติว่าเดินพลาดก็คือขาขาด
มึงจะอย่างเงี้ย เดินไปค่ะ
เพราะว่าข้างล่างมีอันนี้มึง
เขาว่ามีอะไร
อควาแมน
อควาแมนอควาแมนเอาคาถาแยงหลีหูนะ
เพลงมันดีนะเธอมันต้องแบบเอวเอวเอวหรือเปล่าคนในเรือเขาเห็นเรา
อยู่นี้เธอเอลดีนะออก วันนี้เธอมาที่มาพร้อม
ฉันน่ะมาราชินีหมีขาวพวก sugar daddy ต้องอยาก
พวก
ต้องชูดเธอ
เลี้ยง
sugar glider
พวก sugar rider ต้อง
ต้องบินแบบ
ต้องบินมาเอาหน้ามึง
งับ
พวก sugar rider ต้องอยากเลี้ยงฉันเพราะฉันมันเหมือนหมูเพราะที่สมุยมันมีเกาะหมู
<laughs>
กูออกมาจากเกาะหมูไปค่ะ
ไปค่ะเจอกันที่ร้าน
ตั้งใจดูมากคุณท่าน
คุณท่านจำเทคนิคอยู่ที่ไม่ได้ดูด้วยความบันเทิง
ครูพักรักจำ
ช่วงต่อไปไนกี้ซด
พรุ่งนี้เราควงกระบองไฟบอกว้ายใครกรี๊ดอีกแล้ว
ถ้าเรือมันจะกระท่อมเนี่ยทำไงวะ
แม่
ตรงเนี้ยลุกเถอะกูไม่ไหวแล้ว
ติดไฟง่ายด้วยนะแม่
กูลุ้นกับหัวเขามาก
ไม่เขาเรียกแม่ไปควง เขาเรียกแม่ลงไปควง
มึงอย่าไปทักแต่เขาถามว่าขึ้นไหม กลัวไหม
ถามว่าผมจะหายไหม คิ้วไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่มันเย็นเหมือนกันนะคะเพราะมันอยู่แบบพัดลมเหมือนกันนะคะ
แม่เหย่าหน้ารับไฟสิ ไม่เอาครับเดี๋ยวผมพี่หนูติดไฟ
ไม่ค่ะ
ผมพี่หนูติดไฟง่าย ไหนน้องปอมกินอะไรเนี่ยปอมอ่านเมนูโชว์ skill การเรียนภาษาอังกฤษ
Glow and
อะไรนะ
Glow and spice
ขออีกรอบ repeat ค่ะ
Glow and spice
น่าเกลียดว่า signature cocktail ตอนนี้เรากำลังเลือกอยู่ เพราะว่าพี่เอ๋อยากกินเปรี้ยวๆ คุณพี่พนักงานก็เลยบอกว่าครัวเรามีมะนาวนะคะ มีสับปะรด แล้วก็มีตะลิงปิง
ก็เลยจะเอามา
แล้วก็มีจักรแลคนอ้วนเอาอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
ค่ะ
ที่กูแกล้งๆเปิดดึงเชงอ่ะกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ก็เลยแกล้งถามว่ามีอะไรสดชื่นสดชื่นไหมคะเพราะว่า
ตัวสไปตรงนี้จะออกหวานๆหน่อยอะค่ะ
อยากได้เปรี้ยวๆอ่ะ
ได้เปรี้ยวๆจริงๆเปรี้ยวๆตัวบาร์เทน
ก็บอกให้ไป
เป็น Equilibrium ค่ะ เป็นตัวคลาสสิกก็จะ
ง่วงแล้วน้องสาว
Pisco Sour ก็จะ
ไหนนะไงตอนเพื่อนเลือก
Moscow Mule แต่ว่า Moscow Mule จะกลิ่นออก ginger beer
เอาอันแรกๆอันแรกๆอะค่ะ
<laughs>
มึง
คือสั่งเหมือนฉัน
ไม่ใช่เลยนะ กูเกลียดว่าอะไรไหมเอาอันแรกๆอะค่ะ เพราะว่าจำชื่อไม่ได้
เอาขอบคุณค่ะ
จริงๆคุณพี่ทำอะไรมา
หนูก็ไม่รู้แล้วค่ะ คุณพี่เขาอธิบายไปแบบ10 เมนูอีปอมบอกเอาอันแรกๆอะค่ะ เพราะว่าจำชื่อ
พยายามจำนะแบบจะได้แบบออกสำเนียงได้ถูกต้อง แต่ก็ทำไม่ได้
ปอมอยากกินอะไรเปรี้ยวๆใช่ไหมอ่ะเลียแขนกูเปรี้ยวมากไหนปอมชิมดิเมนูอะไรคะปอม
ซาวค่ะ
อะไรนะ ขออีกรอบ พูดให้ถูกอะไรนะ
สปิซาว
เมนูแรกๆอะค่ะ
ขอกลับไปแรกๆเลยค่ะซาวๆอะค่ะ
แล้วในมือทำอะไรคะเว้ยแต่ง
แต่งรูปกูไม่ต้องโปกอย่าซูมเยอะเปรี้ยวอร่อยกินง่าย
กินง่ายเหมือนมึงไหมเวลาผู้ชายจะกินมึงง่ายไหม
ไม่ง่าย
เออ
น้องอ่องเอาอันนี้ออกให้หน่อย
ฉันนะไม่สั่งอันเนี้ยเพราะว่าฉันไม่ชอบแตงกวา
ไม่มีรสแตงกวาเลยมึง
จริงเหรอ
มันแค่เป็นกลิ่นหอมๆเว้ย
หรอ
แล้วมันจะเมาป่าวะมันไม่มีรส
มันเมา
เมาเหรอไม่เชื่อหรอกนะค็อกเทลพวกนี้มันไม่ขออึกเมาหรอก
เมาแล้ว
เมาแล้วนี่มึงเอเมาแล้วตกเก้าอี้แล้ว
เมาแล้ว
ขออึกหนึ่งถ้าเธอแน่จริง
มันแพง มึงกูอึกอะไรอยู่กูทุบให้นะ มันไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
แต่
เป็นม็อก
มันไม่เมาอะ
มันไม่เมาวะ
มันไม่เมาว่ะคือมันกินง่ายแบบมันคล่อง
มันไม่มีแอลกอฮอล์นะคุณผู้ชม
มีสตรอเบอรี่ด้วย
นี่มันเป็นผักขาวกินกับยำนี่ผักชีลาวค่ำคืนนี้ พวกเรา ขออนุญาตไปจิบก่อนนะคะ กับเมนูอะไรคะน้องปอม
อะไรนะคะ
Pisco Sour
Pisco Sour ค่ะ
เดี๋ยว5 ทุ่มกูถามมึงอีกรอบหนึ่งต้องจำให้ได้ว่านี่คือเมนูอะไร
พิซซ่า Tower
พิซซ่าถามอีกรอบพิซซ่า Tower นะมึง
โดมิโน
The next day.
ขนมจีนน้ำยาปูไตปลาค่ะใช่ค่ะ
เห็นหอยนางรมแล้วเป็นยังไงบ้าง
หอยใหญ่มากผู้ชายแน่นอนหอยใหญ่แบบนี้
The best น้ำยาปู
อาหารมาไม่
มาไม่หยุดเลยอาหารเนาะแก
อันเนี้ยกะทิละมุนมากพริกแกงมันไม่ได้เผ็ด จนกินไม่ไหวนะกินเล่นๆได้ แต่มันกลมกล่อมแบบๆแล้วไข่ปูก็คือเอาไม่อยู่
อันนี้อร่อยสุดๆ อันนี้พูดแบบขมวดที่เลย
เธอเป็นคนเสียสละเหรอ
นี่ อุ้ยกี้
แม่หอยอร่อยมาก
อร่อยมากร้องไห้
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากคุณผู้ชมมึงอันเนี้ยอร่อยพริกเผาอะ เอาไปกินกับมโนราคือเลิศ
ข้างล่างอ่ะมีอย่างข้างบนเนี้ยอีกชั้นหนึ่ง ใครหิวเอาช้อนส้อมมานั่งกุ๊บกิ๊บกับแม่กับแม็กกี้ก่อนนะ
เดี๋ยวถึงเวลาของการ insert 10% อีก 90% คือเด็กกินค่ะ เดี๋ยวไปเจออาหารค่ะ
ค่ะ
อุ๊ยอะไรอะค่ะ
อีนี้ค่ะเหรอ
เมื่อกี้กูไปถ่าย insert แบบอาหารทั้งหมดทั้งมวล
เก่งก็เก่งว่าก็จะให้เกรด A นะครับเป็นเพื่อนร่วมงาน
ก็ได้กินแล้ว
ตากล้องเป็นกระเทยเป็นครีเอทีฟเป็นใดๆแต่ว่าตอนนี้เรากินหมดแล้วนะคะ อร่อยมากอร่อยแบบอร่อย ชิบหายอร่อยแบบขอบคุณ
ทานอาหารเสร็จแล้ว
กลับไปนอนเอนกายกันค่ะ
เจอกันที่ที่พักนะคะ ห่อกลับด้วยอร่อยมากจริง
เรากำลังจะไปถ่ายร้านสุดท้ายของทริปนี้ของวันนี้แหละคือร้านล่องใต้เป็นร้านที่อยู่ในโรงแรมนั่นแหละแม่บอกว่าอร่อย
เอาไหม
มาแล้วจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ชอบอันนี้
แทนมาจากพระจันทร์เนาะ
แทนมาจากพระจันทร์จ้า
เดี๋ยวกูแปลงร่างก่อน
เป็นอะไรเป็นหมาไม่ใช่หมาป่านะหมาปอมค่ะเจอที่เงียบคือเรื่องยีน้องสาวเขามาทริปแรกเขาได้แดกว่าจึ้ง
อิ่ม
กูนี่กูทำรายการนี้มากี่ปีกูนานๆนะกูจะได้กินอะไรแบบนี้อันนี้คืออะไรอะคะ
มาห่อค่ะ
อ๋อที่เป็นอันแรกใช่ไหมครับ
อะไรนะห่อนะ
มาห่อ
มาห่อ
อ๋อมาห่อทุกแบบนะมาส่งอะไรคือทริปเนี้ยอาหารเราเป็นอาหารใต้ใช่ไหมแล้วทุกร้านที่เราไปตั้งแต่ day one ที่มาถึงมันมีสตอหมดเลยกินสตอทุกมื้อ
แล้ว
วันนี้คุณเอกก็ไปขี้ ทำไมล่ะ คุณเอกเขาไปขี้แล้วฉันก็แบบว่าเข้าห้องน้ำต่อ
ฉันไม่ได้กดหรอ
ไม่ได้กดแต่ฉันเปิดประตูห้องน้ำไปอ่ะ แล้วเปิดภาพสโลว์อ่ะเหมือนลมตีหน้ากูอ่ะ เนี่ยตอนแรกเขาบอกให้กูอ่ะไปล้างหน้าไปล้างหน้าอะไรได้แล้วกูก็เลยปึ้ง ปิดเดี๋ยวก่อน ไม่ไหวมันเป็นกินสตอเหมือนว่าสดๆเหมือนยังอยู่ในจาน กลิ่นไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งกับมึงคือแบบว่ากลิ่นสตอแบบสตอแบบเปิดแบบโอ้ม กูเลยคิดว่าหรือว่าแม่งกลัวกูแย่งข้าวอ่ะเอาผัดสตอเข้าไปกินในห้องน้ำปะวะ ห้องน้ำกว้างด้วยแอร์ก็เย็นไปนั่งกินข้าวในห้องน้ำปะวะ วันนี้นะคะเหลือขอนะคะหลังจากที่เรากินล่องใต้แล้ววันนี้เราจะมาพูดไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าอะไร
ฉีดหน้า
เราจะมาไม่กูเป็นหมอฟันกูอยากเป็นหมอฟัน
หมอฟันหมอฟัน
โรงแรมนี้ดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่อยากเป็นอาชีพหมอฟันนะคะไหนอ้าปากเลยสิคะ
อุ้ย
ฟันทำไมคะหน้าลอยมากเลยนะคะลูกค้า
อ้วน
แล้วก็ที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ สามารถเรียกบริการซักรีดมารีดให้ถึงห้องได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อยู่24
วิว
ชั่วโมง ถ้าไม่มีอะไรรีดพี่รีดเสื้อตัวเองได้เลยค่ะ
ขอบ
รีดเสื้อตัวเองยังไงอะ
นี่ไงสำหรับวันนี้นะคะ รายการแจ๋วขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายการแจ๋วไปแล้วนะคะ
แจ๋วค่ะ ทำไม อะไรอีกเนี่ย
ในขณะที่เรานะคะมารีวิวห้องนะคะ มีหญิงสาวหนึ่งคนกำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญค่ะ ในการดีลแขก ดูเขานั่งคุยกัน สองคน เอาสิหญิงวัยกลางคนกำลังหลอกเด็ก
ว่าฉันได้วันนี้ก็
พี่ดิวพี่ดิว มึงมาดูภาพนี้มึงดูภาพนี้